รู้หรือไม่ใน Battle of ตลิ่งชันเราสามารถแปะ mod หรือติดอาวุธให้กับอวตารฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ โดยใน Battle of ตลิ่งชันเนี่ยจะมี mod บางใบครับผมที่ไม่ได้เป็นผลดีอย่างเดียวมีผลเสียติดมาด้วยครับ เอาที่มันเป็นผลเสียอย่างเดียวมาก่อนเลยละกัน กับการ์ดใบแรกที่ชื่อว่าแผนการแกงส้มตะปูเสียบครับ โดยการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อแปะไปปุ๊บเนี่ยอวตารสวมใส่การ์ดใบนี้จะ power ลบลง สอง ทันทีครับ และถ้าอวตารตัวนั้น power เหลือศูนย์จะถูกทำลายทันทีครับผม ซึ่งเป็นการ์ดที่ไม่เหมาะกับการแปะฝั่งตัวเองเป็นอย่างมากครับ นั่นเลยทำให้บ่งบอกได้เลยครับว่าเราสามารถแปะ mod ให้กับฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองครับผม การ์ดใบต่อมาที่แปะฝ่ายตรงข้ามและดีกว่าก็คือการ์ดใบนี้ครับผมขวานไม้เน่าๆเหม็นๆครับผมอวตารสวมใส่การ์ดใบนี้ cost จะลบหนึ่งครับผมเอาไว้ใช้การ์ดใบอื่นเพื่อ combo ต่อได้เช่นรัตทุยเกาะหน้าที่ทำลายอวตาร cost ไม่เกินห้านะครับอีกใบหนึ่งที่เพิ่งทำคลิปไปก็คือตุ๊กตางูพันคอครับผมโดย power จะบวกสองกับอวตารตัวนั้นๆครับแต่ว่าอวตารนั้นจะต้องสั่งโจมตีตลอดเวลาที่มีโอกาสโจมตีครับและถึงแม้ว่าตัวเขาจะ power น้อยกว่าที่เรายืนเขาก็ต้องตีเราอยู่ดีครับผมซึ่งเขาก็ตายฟรีนั่นเองครับอันนี้เป็นการ์ดอีกใบที่คนนิยมใช้เยอะมากๆหรือขวานเงินครับผมขวานเงินที่จะบวก power สองก็จริงครับแต่ว่าจะทำให้ความสามารถของอวตารตัวนั้นไร้ผลทันทีครับผมก็คือความสามารถที่อยู่ในเทคทั้งหมดจะถูกปิดทิ้งแต่ว่าบวก power สองมาแทนครับและอีกใบนึงก็คือการ์ดน้ำชูกำลังครับผมความสามารถก็คือเมื่ออวตารจบ phase จะทำให้อยู่ในสภาพตื่นไม่อยู่ในสภาพนอนถึงแม้จะตีไปแล้วครับผมเอาไว้ปากาจอกใส่ก็ได้ครับซึ่งกาจอกสามารถสั่งทำลายตัวที่ตื่นอยู่ตลอดเวลาได้นั่นเองครับผมคือเอาไว้ combo กันนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามได้นะครับว่า mod แปะฝ่ายตรงข้ามได้จริงไหมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ บี โอ ที วัตถุติ่งชั้นผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับอย่าลืมฝากซื้อของผ่านตะกร้ากันด้วยละกันครับผมบ๊ายบายครับ